วาสนาบุญประสงค์หรือว่าเจี๊ยบแสนล้านนะคะ วันนี้ก็มาเบิกเอา เลิฟคอลลา ประทับใจมากเลยเพราะว่าตัวเองนะคะเป็นไฟ จากไก่ย่างมาตั้งแต่มุนเทียนอายุ4 ขวบไม่จางนะคะ หลังจากทานได้แค่ กล่องเดียวนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ วันละ1 ซองก็จางเหลือแค่นี้ค่ะ แต่ที่ประทับใจจริงๆก็คือหน้านะคะมันเด้งพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บนี่รสชาติอร่อยมากนะ อยากกินวันละหลายซอง แต่เขาบอกว่า1 ซองก็ได้แล้วนะ ก็เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงนี่ดูหน้านะคะ คือโทรมหรือเปล่าไม่รู้ นวดตั้งแต่เช้าจนถึง3 ทุ่มลูกค้ายังนวดอยู่ ประทับใจวันนี้ก็เลยมาเบิกสินค้าไปนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะหน้าเด้งหน้าใส เล็บนี่ยาวเร็วมากเลยเนี่ย เพิ่งจะตัดไปนี่ยาวอีกแล้ววันนั้นนวดนวดอยู่ก็เล็บยาวงอกขึ้นมา ผมก็ยาวเร็วนะคะ ดังนั้นวันนี้เจี๊ยบมั่นใจนะคะเลิฟคอลลาแล้วก็ตัวกาแฟ
Love Coffee
39 Love Coffee รสชาติอร่อย
รสชาติดีครับ
หอมค่ะ ไม่หวานเกินไปนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเจี๊ยบติดใจมากเลยก็เลยสั่งมาวันนี้จะแบกไป2 ลังนะคะ แล้วก็ อยากจะลองใช้ตัวน้ำมันเครื่องดู เขาบอกว่ามันประหยัดน้ำมันก็เลยอยากลองอะไรที่ดีเราก็ทำเลยค่ะ ซื้อกินซื้อใช้นะคะ อะไรที่ดูแลสุขภาพเราเจี๊ยบมั่นใจ วันนี้ขอฝากเลิฟคอลลาเลิฟ คอฟฟี่แล้วก็สินค้าทุกอย่างนะคะ
Coffee
เดี๋ยวเจี๊ยบใช้อะไรแล้วเจี๊ยบจะมาบอก แล้วเจี๊ยบจะมาอัพให้ดูนะคะ อัปเดตให้ดูว่าสุดยอดไหมวันนี้ชิมด้วยกัน อร่อยไม่ได้แต่งหน้ามาด้วยนะวันนี้รีบตื่นมาจะเดินทางค่ะ
น่ารักมาก อ่า